มากค่ะ
ขอบคุณมากค่ะเอาละค่ะก็ช่วยเหลือซึ่งกันและกันนะคะท่านผู้ชมคะไปช่วยเหลือนะคะพี่น้องจาก2หมู่บ้านค่ะทั้งแอร์วิลล่าแล้วก็สัมพันธ์วิลล่ารวมกว่า 2,000 ครอบครัวด้วยกันเนี่ยนะคะเดี๋ยวเราจะได้พูดคุยกันนะคะแต่ว่าตอนนี้นะคะเรามีเรื่องราวนะของคนที่เขาบอกว่าเขาเจอแก๊งมิจฉาชีพหลอกใช้นะคะก็เป็นเรื่องราวของโชเฟอร์แท็กซี่ค่ะที่ร้องขอพิสูจน์นะคะว่าตัวเองกลายเป็นผู้ต้องหาในคดีฉ้อโกงเพราะเพียงเพื่อไปรับจ้างนะคะผู้โดยสารครั้งละ500 บาทให้ไปซื้อโทรศัพท์มือถือแล้วก็มีการโอนเงินผ่านบัญชีของตัวเองนี่แหละนะคะสุดท้ายค่ะตกเป็นผู้ต้องหาคดีฉ้อโกงด้วยนะคะรายละเอียดเรื่องนี้เป็นอย่างไรติดตามรายงานจากคุณตีรัตน์มีบุญค่ะ
ลูกครอบครัวผม ก็ต้องมานอนกลุ้มใจครับผมครับ ผมไม่ได้เอาเงินเข้าไปผมไม่ได้ไปหลอก ผมไม่คิดที่จะไปหลอกไปโกงเงินใคร เราไม่รู้จะไปพูดยังไง ในเขาเชื่อแต่คนที่ใกล้ชิดเราเขาเชื่อผมแล้ว
นายสกลบุญยิ่งโชเฟอร์แท็กซี่รายนี้เดินทางมายังรายการสถานีประชาชน ThaiPBS วอนขอให้ประสานงานกับเจ้าหน้าที่ตำรวจเร่งพิสูจน์ความจริงหลังตกเป็นผู้ถูกกล่าวหาในคดีฉ้อโกงในหลายพื้นที่ซึ่งเขาอ้างว่าไม่มีส่วนรู้เห็นกับเรื่องที่เกิดขึ้น นายสกลอ้างว่าเมื่อต้นเดือนตุลาคมที่ผ่านมาได้รับผู้โดยสารเป็นหญิงอายุประมาณ 20-25 ปีสูงประมาณ 155 เซนติเมตรลักษณะคล้ายทอมชวนพูดคุยและบอกว่าตนเองทำธุรกิจเกี่ยวกับการขายโทรศัพท์มือถือซึ่งต้องการว่าจ้างให้นายสกลไปซื้อโทรศัพท์มือถือจากผู้ขายตามที่ต่างๆโดยได้ขอเลขที่บัญชีธนาคารของนายสกลเพื่อโอนเงินเป็นค่าโทรศัพท์ซึ่งจะได้ค่าจ้างครั้งละ500 บาท
ขับรถแท็กซี่มันอาชีพรับจ้างแล้วใครมาจ้างไปไหนผมก็ไปครับ
ค่ะ
ไม่ค่อยได้นี่อีกอย่างคือค่าโดยสารเนี่ย500ก็เป็นปกติของคนที่จ้างกันอยู่แล้วครับ
ก็คือไม่คิดอะไร
ไม่ได้คิดอะไรเพราะช่วงจะหาเงินยากด้วยเพราะปกติผมก็วิ่งรถได้วันหนึ่งก็ประมาณ1,000 กว่าบาทซึ่งถ้าได้500จากตรงที่เขาให้มาเนี่ยมันก็เกือบครึ่งหนึ่งแล้วนะ
นายสกลอ้างว่าได้มีการซื้อโทรศัพท์มือถือให้กับผู้โดยสารรายนี้ประมาณ4ครั้งและทุกครั้งก็จะกดเงินจากบัญชีคืนทั้งหมดจะเก็บไว้เพียงเงินค่าจ้างที่ตกลงกันไว้จากนั้นมีเงินโอนเข้าบัญชีธนาคารของนายสกลอย่างต่อเนื่องถึง3ครั้งแต่ในครั้งนี้ได้รับการติดต่อว่าให้โอนเงินคืนกลับไปโดยผ่านตู้ ATM ธนาคารกรุงศรีอยุธยาที่มีการบริการแบบบัตรไม่ต้อง
ถามว่าโอนเงินโดยไม่ใช่บัตรก็
คือมันจะมีเขียนไว้อยู่แล้ว
เขียนไว้อยู่แล้วครับ
ว่าโอนเงินโดยไม่ต้องใช้บัตร
ครับโอนเงินโดยไม่ใช้บัตรไม่ใช้บัญชีครับ
อ่า
แล้วก็กดเข้าไป
ค่ะ
พอกดเสร็จเขาก็จะถามคุณแน่ใจนะว่าไม่ได้โดนหลอกลวงไม่ได้อะไรแล้วก็กดว่าแน่ใจ
อืม
หลังมีการโอนเงินคืนกลับไปไม่กี่วันนายสกลได้รับการติดต่อจากเจ้าหน้าที่ตำรวจสถานีตำรวจนครบาลมีนบุรีให้ไปรับทราบข้อกล่าวหาในข้อหาคดีฉ้อโกงเนื่องจากมีผู้เสียหายแจ้งว่าได้ติดต่อซื้อขายสินค้าต่างๆผ่านเว็บไซต์โดยมีการติดต่อกับหญิงสาวที่ชื่อตุลโดยมีการโอนเงินเข้าบัญชีธนาคารของนายสกลแต่เมื่อโอนเงินเข้าไปแล้วกลับไม่ได้สินค้าตามที่ตกลงไว้นอกจากนั้นยังมีผู้เสียหายแจ้งความไว้ในพื้นที่สถานีตำรวจภูธรเมืองกำแพงเพชรอีกด้วย
คือเขาน่าจะมองว่าผมเนี่ย ผู้เสียหายคนหนึ่งเหมือนกันนะโดนหลอกแบบนี้ แต่มัน น่า ผมก็ไม่รู้จะพึ่งใครแล้วจะให้ผมไปหาไอ้ทุน ผมจะไปหาที่ไหนนะ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับก็เป็นผู้โดยสารทั่วไป
ทีมข่าวได้พานายสกลไปยังกองบังคับการปราบปรามการกระทำผิดเกี่ยวกับอาชญากรรมทางเทคโนโลยีพบกับพลตำรวจตรีพิสิทธิ์เปาอินผู้บังคับการปอท.โดยสั่งการให้พันตำรวจโทสันติพัฒน์พรหมจุลรองผู้กำกับการกลุ่มงานสนับสนุนคดีเทคโนโลยีได้ร่วมตรวจสอบซึ่งให้ข้อมูลว่าเรื่องที่เกิดขึ้นสามารถตรวจสอบถึงบุคคลที่นำสินค้ามาประกาศขายทางเว็บไซต์ต่างๆได้ไม่ยากซึ่งเมื่อปีที่ผ่านมามีผู้เสียหายมาร้องทุกข์ที่ปอท.จำนวนถึง27คดีล่าสุดในปีนี้มี15คดีซึ่งผู้ก่อเหตุมักจะใช้สินค้าและราคาเป็นแรงจูงใจให้กับลูกค้าได้สนใจพร้อมกับคำพูดชักชวนที่น่าเชื่อถือโดยช่องทางผ่านของเงินนั้นจะมีทั้งผู้ที่ถูกว่าจ้างให้เปิดบัญชีและถูกหลอกเพื่อไม่ให้สามารถสาวไปถึงตัวผู้กระทำผิดซึ่งปอท.ก็จะมีหน้าที่หนึ่งในการสนับสนุนข้อมูลเพื่อเป็นการสืบสวนทางเทคโนโลยีให้กับพนักงานสอบสวนเพื่อเป็นแนวทางในการหาตัวผู้กระทำผิดมาลงโทษต่อไปตรีรัตน์มีบุญ ThaiPBS รายงาน
ท่านผู้ชมคะกรณีของแท็กซี่ถูกหลอกให้ส่งของนะคะจนกลายเป็นผู้ต้องหาในเรื่องนี้เราจะมาพูดคุยกันนะคะกับผู้ที่เกี่ยวข้องก็คือท่านแรกนะคะก็คือคุณสกลบุญยิ่งนะคะซึ่งเป็นโชเฟอร์แท็กซี่ที่ถูกกล่าวหาค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะท่านที่สองนะคะพันตำรวจโทสันติพัฒน์พรหมจุลค่ะเป็นรองผู้กำกับกลุ่มงานสนับสนุนคดีเทคโนโลยีของกองบังคับการปราบปรามการกระทำผิดเกี่ยวกับอาชญากรรมทางเทคโนโลยีนะคะและท่านที่3ค่ะอาจารย์เจษฎานุจารีนะคะกรรมการบริหารของสภาทนายความค่ะสวัสดีทั้งสามท่านค่ะสวัสดีค่ะ คงต้องขอถามพี่แท็กซี่ก่อนเลยนะคะถามพี่สกล ผู้โดยสารคนนี้ตอนที่เขาขึ้นรถเรามามีอะไรผิดสังเกตบ้างไหมคะ
ก็ไม่มีครับคือก็เป็นผู้โดยสารทั่วไปก็ เด็กอะครับผมอายุไม่น่าเกิน25
อายุไม่น่าเกิน25 นะคะแล้วคุยกันยังไงเขาถึงได้เสนอว่า
ครับผม
จะจ้างพี่ให้ไปทำงานแทนเขาไปทำธุระแทนเขาอะ
เขาก็ไม่ได้คุยอะไรมากเขาบอกว่าเคยจ้างแท็กซี่คันหนึ่งว่าจ้างไปส่งแบบนี้แหละแล้วคันนั้นเขาเลิกทำให้เขาแล้ว เขาก็เลยจ้างผมต่อ
มีการกล่าวอ้างว่าเคยจ้างโชเฟอร์แท็กซี่ให้ทำลักษณะนี้มาก่อน
ครับผม
ค่ะแล้วเนื้องานที่เขาบอกเราให้เราไปทำก็คือหนึ่ง ให้ทำอะไรบ้างก็เอาโทรศัพท์ไปส่งเขา
ครับไปซื้อโทรศัพท์ครับไปซื้อโทรศัพท์ซื้อได้ก็เอาไปให้เขา
แค่นี้
ครับผม
แล้วเราได้ย้อนถามเขาไหมว่าแล้วทำไมคุณไม่ซื้อเองแล้วก็ไปส่งเอง
ไม่ได้ถามเพราะว่าไม่คิดว่าเขาจะโอนเงินเข้าบัญชีผมไง
หรือว่าคุยกันเล่นๆ
ครับนึกว่าคุยกันเล่นๆไม่มีอะไรมาก
อ๋อแล้วพอเขาโอนเงินเข้ามาจริงๆเราก็ซื้อให้เขาจริงๆ
ครับ เขาก็ซื้อให้เขาจริงๆครับเพราะคิดว่าเป็นเงินเขาครับ ไม่รู้จะไปเอาของเขาไปทำไม
แต่ตอนนั้นเราไม่ได้สงสัยเลยใช่ไหมคะว่าเอ๊ะทำไมต้องมาจ้างเราแล้วเขาไม่กลัวหรือว่าเราจะเอาเงินเขาหนีไปอะไรเงี้ย <laughs> ได้ฉุกใจบ้างไหมคะ
อื ม ไม่เลยครับเพราะว่าเขาถ่ายรูปสมุดบัญชีผมใช่ไหมครับแล้วก็ถ่ายรูปป้ายชื่อติดหน้ารถแล้วก็ป้ายทะเบียนรถผม
อ๋อ
คือถ้าผมเอาเงินเข้าไปเขาตามผมได้แล้ว
ก็ดูเหมือนกับว่าพยายามที่จะให้มั่นใจว่าเขาเองก็รู้นะว่าเราเป็นใครอยู่ที่ไหนถ้าโอนเงินมาก็ไม่มีปัญหาเขาตามหาเราเจอ
ครับ ครับผม
เรารู้สึกอย่างนั้นด้วย
ครับ
เนี่ยแท็กซี่ดีๆบางทีอาจจะเป็นอย่างนั้นนะฮะเพราะว่าก็ด้วยความบริสุทธิ์ใจก็ไปซื้อโทรศัพท์
ครับ
เอาไปส่งให้ลูกค้าของเขา
ไปซื้อจากคนที่เขานัดไว้ทางอินเทอร์เน็ตเนี่ยครับ
ค่ะ
ซื้อเสร็จผมก็เอาไปให้เขาเลยครับ
ค่ะ
เขาก็จะโทรตามมาซื้อเสร็จแล้วนะผมก็เช็คอย่างเดียวในกล่องโทรศัพท์มียาเสพติดอะไรหรือเปล่าแค่นั้นนะ อย่างอื่นผมไม่รู้
เราก็ระวัง
ระวังยาเสพติดอย่างเดียวครับ
นี่ขนาดระวังยังรับงานนี้ด้วยนะเนี่ยแล้วขอโทษนะคะถ้าเปิดมาแล้วเจอยาเสพติดจะทำยังไง
ครับ ผมก็คงจะ ไม่เอาแล้วครับเพราะว่าแต่ละที่ที่ผมไปรับเนี่ยมันจะเป็นห้างนะครับหน้าห้างซึ่งคนเยอะอยู่แล้ว แบบห้างโรบินสันรัชดาแบบเนี้ยหน้าห้างเขาจะมี แท็กซี่สามล้อจอดอยู่เยอะครับ
ไม่กลัวเหรือพอรับกล่องมาปุ๊บเปิดปุ๊บตำรวจประกบปั๊บแล้ว
คงไม่ละมั้งครับ
<laughs> ที่มองโลกในแง่ดีด้วยนะเนี่ย ได้นะคะแต่ว่าในกรณีที่มีปัญหาครั้งสุดท้ายใช่ไหมคะ
ครับคือมันจะมี3 ครั้งสุดท้ายเนี่ยเขาบอกให้ผมไป รอซื้อโทรศัพท์แต่ เขาบอกว่าคนขายโทรศัพท์เปลี่ยนใจแล้วให้โอนเป็นเงินกลับไปให้เขาให้โอนเงินกลับไปให้เขา
เราก็โอนให้เขา
เราก็โอนให้เขา
อ๋อ
ที่แรกก็ขอเบอร์บัญชีเข้ามาแต่เขาบอกว่าไม่เป็นไรโอนทางโทรศัพท์มือถือได้ผมก็ไม่เคยรู้เลยว่ามันโอนโทรศัพท์มือถือได้
เอาละเดี๋ยวตรงนี้ต้องให้ตำรวจอธิบายแน่นอนเราก็โอนให้เขาไป
ครับ
ยอดเงิน3 ครั้งเป็นเงินเท่าไหร่คะ
โอ้ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับมัน
ประมา ณ
ประมาณอาจจะถึง 30,000 ได้ครับ
อาจจะถึง 30,000 ได้
เฉลี่ยครั้งละ บางครั้งอาจจะ 20,000 บางครั้งอาจจะ 18,000 อันนี้ยอดผมจำได้ไม่แน่นอนนะ
ค่ะแล้วหลังจากที่โอนเงินไปให้เขาเสร็จแล้วก็ขาดการติดต่อกันเลยเหรอครับ
ครับคือครั้งที่3เนี่ยพอโอนไปเสร็จผมบอกว่ามันชักแปลกๆแล้ว มันบอกให้ผมไปซื้อแต่ไม่มีคนมาขายให้ แล้วก็บอกให้ผมโอนเงินกลับไปผมทีนี้ผม เขาไม่มีตัวตนนะแต่ผมว่ามีครับ เขารู้ผมแต่ผมไม่รู้จักเขาเลยผมก็เลยบอกให้เขาว่าถ่ายรูปบัตรประชาชนหรืออะไรพอที่จะแสดงตัวตนเขาหน่อยครับ
อ๋อเราเคยขอเขา
ขอครั้งสุดท้ายนี่แหละครับที่โอนเป็นเงินกลับไปแล้วเขาบอกว่าครับครับ
อ๋อ
ถ้าจะทำแบบนี้เดี๋ยวหนูจะให้ โอนไอ้ถ่ายรูปบัตรประชาชนเอาไปให้พี่แล้วก็เงียบไปเลยครับ
ค่ะเอาละพอเราเริ่มสงสัยเขาก็รู้สึกจะเลิกติดต่อเราเหมือนกัน
ครับผม
นะคะเขาที่ถามในกรณีนี้กับทางท่านรองผู้กำกับสันติพัฒน์เคยมีเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นมาไหมคะท่านคะ
เคสแบบนี้ก็เกิดบ่อยนะครับแต่ว่าในมันมีตั้งแต่ว่า เรื่องการหลอกให้โอนเงินเข้าบัญชีเนี่ยนะฮะก็คือบัญชีที่ส่วนใหญ่เราเรียกว่าเป็นม้าก็คือมีลักษณะของการที่ไปรับจ้างเปิดบัญชีนะครับหรือโดนหลอกให้ไปให้เลขบัญชีไปเนี่ยนะครับ แล้วก็คนร้ายก็จะใช้บัญชีพวกนี้ในการรับโอนเงินเข้ามานะฮะ
ค่ะ
แล้วก็มีเยอะฮะมีเยอะ
มีเยอะแนวทางการสืบหาตัวของ คนที่มาจ้างคุณสกลเนี่ยสามารถหาตัวได้ไหมคะท่านคะ
ก็เท่าที่ดูหลักฐานเบื้องต้นนะครับก็คิดว่า น่าจะพอสืบเขาได้นะครับ
ไม่ยาก
มันมีทิ้งร่องรอยไว้เยอะเหมือนกันนะครับที่เราพอจะตามเขาไปหาตัวนะครับ
ค่ะ พฤติกรรมอย่างนี้เป็นลักษณะเป็นแก๊งไหมคะท่านหรือว่าน่าจะทำคนเดียวได้
มีทั้งเป็นคนเดียวก็ได้นะครับแล้วก็เป็นแก๊งก็ได้นะครับ
คนเดียวก็ได้เป็นแก๊งก็ได้นะคะค่ะเรามีในส่วนของผู้เสียหายนะคะอีกคนหนึ่งนะชื่อคุณลอกิบาเนงนะคะคุณลอกิบาเนงนี่เป็นผู้ที่ขายโทรศัพท์มือถือ
ครับ
ผ่านมิจฉาชีพรายนี้ด้วยเดี๋ยวขออนุญาตคุยกันนะฮะอาจารย์เจตนะคะสวัสดีค่ะคุณลอกิคะ
ครับผมสวัสดีครับ
ค่ะคุณลอกินี่คือแจ้งความประสงค์ว่าต้องการขายโทรศัพท์มือถือใช่ไหมคะ
ถูกต้องครับ
แล้วไปรู้จักกับคนร้ายรายนี้ได้ยังไงคะ
ก็คือโดยปกติเนี่ย การซื้อขายผ่านเว็บไซต์เนี่ย ก็จะมีลูกค้าติดต่อเข้ามา โดยที่เราไม่ทราบแน่ว่า บุคคลคนนั้นน่ะเป็นมิจฉาชีพหรือ เป็นบุคคลที่เกี่ยวข้องกับ
ค่ะค่ะ
อะไรก็ตามฮะ คือการซื้อขายเป็นไปตามปกติ ของ เทคโนโลยี ที่ก้าวกระโดดเข้ามานะ
ค่ะค่ะ
ครับสิ่งที่ผมประกาศขายเนี่ยจะเป็น iPhone
ค่ะ
ซึ่ง คุณตูนที่ว่าเป็นผู้มิจฉาชีพเนี่ย
ค่ะ
ผมไม่แน่ใจว่าเรียกมิจฉาชีพได้ไหม
อืม
ติดต่อเข้ามาเป็นคนแรก
ค่ะ
ซึ่งมีอีกหลายสายที่ติดต่อเข้ามา
แต่เราก็ตัดสินใจขายให้คุณตูน
ใช่เพราะว่าเขาเป็นบุคคลแรกที่ติดต่อเข้ามา
ค่ะแล้วได้เงินถูกต้องไม่มีปัญหาใช่ไหมคะ
ตอนแรกผมก็เอะใจครับเพราะไปเจอที่ตามที่นัดที่ห้างเนี่ย
ค่ะ
คือจะมีคุณสกลที่ว่าเป็นแท็กซี่
ค่ะ
มารับสินค้า ผมก็เอะใจเอ๊ะทำไมเจ้าตัวไม่มาเอง
ค่ะ อืม
ทีนี้ผมก็โทรไปที่คุณตูนฮะ
ค่ะ
เขาก็รับสายก็บอกอ๋อพอดีเขา ติดธุระก็ฝากคุณสกลที่เป็นคนขับแท็กซี่เนี่ย มารับแล้วก็ฝากตังไว้แล้ว
ค่ะ
ผมก็เลยเริ่มเชื่อใจ
เพราะว่าเขาก็มีตังค์มาให้ก็ไม่ได้ผิดปกติอะไรก็ซื้อขายกันธรรมดาเงินมาของไปว่าอย่างนั้น
ใช่ใช่ เป็นการใช่เป็นการซื้อขายแต่สำคัญเนี่ยผมจะมีใบเสร็จ
ค่ะ
แล้วก็ผู้รับสินค้าเนี่ยต้องลงนาม
แล้วเขาตอบว่าให้ลงชื่อว่า
ถูกต้อง ก็คือผู้รับสินค้าก็จะเป็นคุณสกลบุญยิ่ง
อ๋อ ค่ะ
ทีนี้ผมก็ยังไม่สบายใจเต็มที่ผมก็ขอเลขที่บัญชีเดี๋ยวแป๊บนึง
ค่ะ ค่ะ
ผมก็ขอเลขที่บัญชีขอให้เลขที่บัตรประชาชนของคุณสกล
ค่ะ
กับของคุณตูเนี่ยแต่เลขที่บัตรประชาชนของคุณตูเนี่ยผมไม่แน่ใจว่า ถูกต้องหรือแอบอ้างของใครหรือเปล่าใช่ใช่แต่ผมก็บันทึกไว้
หรือหลอก อืม ค่ะ ค่ะ
ส่วนรูป หน้าตาของคุณสกลเนี่ยผมก็ถ่ายรูปเก็บไว้
ค่ะ
พร้อมทั้งแท็กซี่ที่เขาขับเนี่ย
ค่ะ
ผมเชื่อใจว่าคุณสกลเนี่ยเป็นผู้บริสุทธิ์
ค่ะ เอาละ เข้าใจนะคะนี่ก็คือตัวของคุณลอกิบาเนงก็อยากจะเล่าเรื่องราวนะคะที่ได้สื่อสารกับคุณตูนเนี่ยนะคะตัวมิจฉาชีพรายนี้เอาละค่ะขอบคุณมากๆเลยนะคะคุณลอกิขอบพระคุณมากนะคะ
ครับ ครับผมครับครับสวัสดี
ค่ะ นอกเหนือจากคุณลอกิแล้วนะคะยังมีกรณีพระภิกษุสงฆ์ด้วยที่จังหวัดกำแพงเพชรนะคะท่านเองก็ถูกมิจฉาชีพรายนี้นะคะหลอกซื้อกล้องถ่ายรูปสูญเงินไป 12,000 บาทนะคะเรื่องนี้ทางพระภิกษุสงฆ์ท่านก็ไปแจ้งความแล้วด้วยกับทางท่านร้อยตำรวจตรีสุปกรณ์โภชนะสมบัติพนักงานสอบสวนของสภ.กำแพงเพชรนะคะพร้อมอยู่ในสายแล้วค่ะสวัสดีค่ะท่านร้อยตรีสุปกรณ์คะ
ครับสวัสดีครับผม
ค่ะท่านผู้หมวดสุปกรณ์ครับความคืบหน้าคดีของทางท่านพระณัฐพลตอนนี้เป็นยังไงบ้างคะ
ตอนนี้ผมได้พระณัฐพลเนี่ยได้มาร้องทุกข์ว่าได้สั่งซื้อกล้องถ่ายรูปราคา 19,000 บาทนะครับไม่ใช่ 12,000 บาทนะครับ
อ๋อค่ะค่ะขออภัยค่ะ 19,000 บาท
19,000 บาทแล้วก็
ค่ะ
คือดูจาก เว็บไซต์แล้วก็สั่งซื้อของไป
ค่ะ
ทีนี้ก็เลยโอนเงินเข้าบัญชีของ เข้าบัญชีธนาคารของ ตรวจสอบแล้วเป็นของนายสุพลบุญยิ่งนะครับ
ค่ะ
ผมก็เลยเชิญนายสุพลบุญยิ่งเนี่ยมาสอบปากคำ
ค่ะ
นายสุพลบุญยิ่งก็ให้การปฏิเสธให้การว่าตนไม่มีส่วนร่วมในการกระทำความผิด
ค่ะ
โดยถูกนางสาวตุลเนี่ยหลอก
ค่ะ
คือโอน ขอยืมเลขบัญชีครับขอยืมเลขบัญชีไป
ค่ะ
แล้วก็ผู้เสียหายเนี่ยก็โอนเงินเข้าบัญชี แล้วก็โทรบอกนางสาวตุลว่า
ค่ะ
ได้โอนเงินเข้าบัญชีแล้ว 19,000 บาท
ค่ะ
นางสาวตุลก็บอกว่าอีก 2-3 วันจะส่งของให้
ค่ะแล้วก็ไม่ส่งเลย
ปรากฏว่า 2-3 วันส่งพัสดุมาให้เป็นขนมเด็กขนมกินเล่นนะฮะ
อืม ค่ะไม่ได้เป็นกล้องถ่ายรูปนะคะ
3 ซอง ไม่ใช่กล้องถ่ายรูปแล้วครับ
ค่ะแล้วตำรวจมีวิธีติดตามจับกุมนางสาวตุลยังไงคะ
ตอนนี้ผมได้ประสานกับท่านรอง สันติพัฒน์นะครับปอทนะครับ เพื่อสืบหาตัว
ค่ะค่ะ
คนที่โพสต์ลงเน็ต แล้วก็จะได้ดำเนินการในส่วนที่เกี่ยวข้องแล้วเรียกตัวมาสอบปากคำต่อไปครับผม
ค่ะ ค่ะได้ค่ะขอบพระคุณมากๆค่ะผู้หมวดสุปกรณ์ขอบพระคุณค่ะ
ครับผมสวัสดีครับ
นี่ ค่ะหลอกฆราวาสอย่างเดียวไม่ว่าพระภิกษุสงฆ์ก็ไม่เว้นนะคะคราวนี้ต้องมาถามในแง่กฎหมายกับทางอาจารย์เจตด้วยนะคะเพราะว่าตอนนี้สิ่งที่คุณสกลทุกข์ใจมากที่สุดก็คือกลัวจะตกเป็นผู้ต้องหาเป็นกลุ่มเดียวกับมิจฉาชีพนะฮะ
ครับ ครับ
เราควรจะดำเนินการยังไงได้บ้างไหมคะ
ก็ โดยถ้าตามเนื้อเรื่องนะครับ ก็ยังไงคุณสกลก็ต้องเป็นผู้ถูกต้องสงสัยแน่นอนนะครับ ในกระบวนการของเจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยจริงๆแล้วเจ้าหน้าที่ตำรวจเขามีหน้าที่ สืบสวนสอบสวนทั้งความสุจริตของคุณด้วยนะครับเพราะฉะนั้นในนี้วางใจได้หน่อยนะครับทีนี้ก็มีทาง หน่วยงานของทางด้านนี้เข้ามาช่วยด้วยเนี่ยก็คงจะช่วยได้เยอะ เท่าที่ฟังดูเนี่ยมันมีเบาะแสอยู่หลายอย่างนะฮะยังไงทางนี้เขาก็จะมีทางที่จะสืบค้นไปจนถึงเจอได้นะฮะ
ค่ะ
ถ้าหากว่าได้ข้อมูลตรงส่วนนี้มาแล้วเนี่ยมันก็สามารถพิสูจน์ความบริสุทธิ์ของคุณได้นะครับแต่ถ้ายังไงก็ตามถ้าสมมุติว่าพยานหลักฐานทั้งหมดพุ่งมาที่คุณเนี่ยนะครับ คุณก็อาจจะต้องตกเป็นผู้ต้องหาในคดี แล้วก็ ถ้าจำเป็นจะต้องใช้ทนายความก็เดี๋ยวบอกสภาทนายความเดี๋ยวเราจะทนายความไปช่วยให้นะครับ
อืม
แต่ในเบื้องต้นนี้ผมคิดว่าไม่น่าจะต้องถึงขั้นนั้นนะครับเพราะว่าเท่าที่ฟังดูแล้วนี่มันมีเบาะแสอยู่หลายตอน
ค่ะ
ซึ่งถ้าทางฝ่ายเดี๋ยวนี้เขาจะมีกระบวนการในการสืบสวนสอบสวนทางเทคโนโลยีนะครับซึ่งจะพอมีเบาะแสอยู่นิดนึงเนี่ยนะฮะเขาเดี๋ยวเขาจะสาวไปเจอ นะฮะเท่าที่ฟังมีหลายหลายอย่างนะฮะเดี๋ยวหาได้แน่นะครับไม่ยากคิดว่าไม่ยากครับ
ไม่ยากนะคะ ค่ะคือตรงนี้ถ้าหากว่าตัวของคุณสกลบริสุทธิ์ใจจริงนะคะ
ครับ
ไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัวเลยนะคะตำรวจเนี่ยไม่ได้น่ากลัวเลยตำรวจดิฉันบอกเลยถ้าตราบใดเราทำถูกต้องนะดิฉันว่าตำรวจเนี่ยไม่น่ากลัวเลย
ครับผม
เราอาจจะน่ากลัวกว่าตำรวจก็ได้ แต่ถ้าเมื่อไหร่ที่เราทำผิดนั่นแหละตำรวจถึงจะน่ากลัวสำหรับเรานะฉะนั้นไม่ต้องเครียดนะเพราะเท่าที่ทราบมาก็เป็นทุกข์ใจมาก
ทุกข์มากเลยครับ
นะแต่ว่า ทุกข์มากเลยนะแต่ตรงนี้อาจจะต้องให้ตำรวจใช้เวลาในการตามเรื่องเร็วหน่อยทางตำรวจขออนุญาตนะคะว่าในกรณีนี้อยากจะฝากเตือนประชาชนหรือแม้แต่คนที่ทำอาชีพแท็กซี่ก็ตามเนี่ยนะคะอย่างที่คุณสกลเจอเนี่ยอยากจะเตือนยังไงฮะ
จริงๆอย่างนี้ครับปัจจุบันเนี่ยไอ้เคสในเรื่องของการหลอกลวง
ค่ะ
นะทางออนไลน์เนี่ยมันเกิดขึ้นเยอะทุกวันนะครับแต่ละวันที่เราเห็นคดีเข้ามาเนี่ยนะเฉพาะที่ปอท.อย่างเดียวเนี่ยมันเยอะมาก นี่ยังไม่รวมหมายถึงว่าคดีที่ไปแจ้งตามโรงพักต่างๆด้วยนะครับ
ใช่ค่ะ
นั้น ในเรื่องของการหลอกเนี่ยตัวคนร้ายเนี่ยย่อมจะต้องหาคนที่มาเป็นตัวคัตเอาท์ถูกไหมฮะในการที่จะไม่ถึงตัวเขาเนี่ย
ค่ะ
นั้นแต่ถ้าก็ฝากเตือนประชาชนนะครับว่า ถ้าใครมี มาขอเลขบัญชีของท่านไปนะครับหรือว่ามาจ้างให้ท่านไปเปิดบัญชีเนี่ย ก็ให้คิดเสมอว่า น่าจะเป็นกลุ่มคนร้ายนะครับคงไม่มีใครหรอกครับที่มาโดยใจบริสุทธิ์ว่า ผม จ้างให้เปิดบัญชีเพื่อจะเอาบัญชีเอาเงินไปผ่านบัญชีเพื่อจะให้ดูเลขสวยอะไรประมาณนี้ฮะส่วนใหญ่แล้วพวกนี้จะมาอ้างแบบนี้ทั้งนั้นนะครับ
ก็คืออย่าให้มีเงินผ่านเข้าออกบัญชีเยอะ
เข้าบัญชีจริงๆแล้วตามกฎหมายก็ทราบว่าผิดด้วยใช่ไหมครับในเรื่องของการไปรับจ้างเปิดบัญชีเนี่ยก็มีความผิดนะครับ
ค่ะ
ฉะนั้นก็ต้องเตือนว่าประชาชนก็ ต้องระวังในเรื่องนี้ด้วยนะครับ
ค่ะถ้าไม่แน่ใจก็อาจจะโทรมาสอบถามในพฤติกรรมของคนที่ติดต่อเรามากับทาง ตำรวจของ กลุ่มงานสนับสนุนคดีด้านเทคโนโลยีก็ได้เผื่อจะเข้าเขาว่าเอ๊ะมันเป็นลักษณะพฤติกรรมของแก๊งมิจฉาชีพรายใดที่แต่งเรื่องลักษณะนี้
ได้ครับ ใช่ครับ
นะคะในขณะเดียวกันนะถามท่านรองผู้กำกับระยะเวลานับจากนี้ไปณวันนี้คือ 14 พฤศจิกายนคดีอย่างนี้นี่ 3 เดือนพอจะได้เขาหรือว่า จับคนร้ายได้ไหมคะท่าน
คดีนี้เท่าที่ดูเนี่ยนะฮะ
ค่ะ
ผมว่าไม่ น่าเกิน2 อาทิตย์
ไม่เกิน2 อาทิตย์
น่าจะต้องรู้ว่าใครเป็นคนเข้าไปทำอะไรสักอย่าง
อดทนนิดเดียว2 อาทิตย์แป๊บเดียวถ้า2 อาทิตย์นี่ก่อนปีใหม่เล่ยนะคะ
แต หมายถึงว่าเรารู้ตัวนะฮะแต่การจะไปเอา
ไม่เป็นไร
จะตามตัวได้
ตัวเขาเนี่ยเป็นอีกเรื่องหนึ่ง
ก็จะทุกข์น้อยลงอีก2 อาทิตย์ก็จะทุกข์เหมือนกันแต่ก็จะน้อยลงนะคะเอาอย่างนี้ในฐานะที่คุณสกลทุกข์มานานแบ่งความทุกข์ให้คุณตุลเขานิดหนึ่งดีไหมถ้าคุณตุลที่เขาจ้างคุณเนี่ยนะคะดูรายการสถานีประชาชนอยู่อยากจะพูดกับเขายังไง
ครับ
ก็ อย่าไปหลอกเลยคนอื่นนะครับคือเราทำมาหากินสุจริตดีที่สุดแล้วครับแต่ คือเขาหลอกผมอ่ะเขาไม่รู้ว่าผมเดือดร้อน มันไม่ใช่เดือดร้อนเฉพาะผมครอบครัวลูกเมียผมนี่เดือดร้อนหมดเลยกับการที่ผม ไม่ได้หาเงินเนี่ยครับ
แถมมีคดีติดตัวอีก
มัว แถมมีคดีติดตัวอีกลูกก็ได้ถามว่าเอ้ยพ่อแม่พ่อติดคุกหรือเปล่า มัน ไม่รู้จะตอบไงครับ
กลัวกันทั้งบ้าน ไม่ติดคุกหรอกนะใจเย็นๆพูดเหมือนเป็นทนายนะ <laughs> อันนี้ให้กำลังใจก่อนนะคะแต่ว่าถ้าเกิดเราเป็นผู้บริสุทธิ์ไม่ต้องห่วงนะ
ครับ
ดิฉันว่าสภาทนายความก็ช่วยได้ตำรวจก็พร้อมช่วยอยู่แล้วนะคะเดี๋ยวเรื่องนี้ค่ะท่านผู้ชมคะอีก2 สัปดาห์นะเรานัดหมายกันจะขออนุญาตสัมภาษณ์ท่านรองผู้กำกับสันติพัฒน์ถึงความคืบหน้านะคะแล้วก็ถ้าเกิดเมื่อไหร่กระจ่างชัดเจนนะคะ
ครับ
ถ้าพี่บริสุทธิ์ใจทุกอย่าง โปร่งใสออกมานะคะเราก็จะได้สบายใจด้วยกันท่านผู้ชมที่ชมรายการอยู่ในขณะนี้ก็ร่วมลุ้นไปด้วยแล้วกันแต่นี่ไม่ใช่หนังนะคะนี่ชีวิตจริงนะคะแต่เราก็ต้องคอยติดตามผลด้วยนะคะขอบพระคุณทั้ง3ท่านมากค่ะสวัสดีค่ะ
ครับ ครับ
ค่ะต้องระวังตัวกันด้วยนะคะเอาละค่ะเดี๋ยวช่วงหน้านะคะมาติดตามเรื่องราวของชาวบ้านที่มาร้องเรียนกันในวันนี้นะคะเกี่ยวกับเรื่องของถนนนะคะที่ซอยลำลูกกา 17 โอ้โหชำรุดเสียหายนะคะชาวบ้านอยากจะให้มีการซ่อมแซมแต่ปรากฏว่าถนนนี้เป็นถนนส่วนบุคคลนะคะแล้วจะทำอย่างไรได้บ้างค่ะติดตามรายงานเรื่องนี้จากคุณอัครพลทองธราดลในสถานีประชาชนช่วงหน้าค่ะ
ใครๆก็อยากมี 3G ใช้ แต่ภายใต้การประมูล